รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับได้มีการลงพื้นที่บ้านพักกงสุลเจดดาติดตามภารกิจสำนักงานกิจการฮัจญ์พร้อมกับหารือแนวทางการพัฒนาดูแลผู้แสวงบุญชาวไทยครับ เมื่อวานนี้ครับนางสบิดานางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะได้เดินทางไปยังบ้านกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดาประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่สำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก โดยมีนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีและร้อยโทบรรพตอุทินกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดาพร้อมกับคณะให้การต้อนรับ โดยภายหลังการตรวจเยี่ยมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เข้าประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆของสำนักงานกิจการฮัจญ์เพื่อรับฟังผลการรายงานการปฏิบัติงานรวมถึงปัญหาอุปสรรคที่พบในการดูแลผู้แสวงบุญในพื้นที่พร้อมร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อหาแนวทางในการบริหารพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ต่อจากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะค่ะก็ได้ไปพบปะกับนายมะหมูดดามันฮูรี คณะกรรมการบริหารบริษัทมาชาริกนะคะ ตามคำเชิญอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะหารือถึงความร่วมมือในการเตรียมความพร้อมรองรับผู้แสวงบุญชาวไทยในช่วงของการประกอบพิธีฮัจญ์ทั้งการบริหารจัดการพื้นที่ทุ่งมีนา การเพิ่มจำนวนแล้วก็ประสิทธิภาพของหน่วยบริการภาคสนาม การเสริมเรื่องของเจ้าหน้าที่นะคะที่เป็นชาวอาหรับเพื่อสนับสนุนงานบริการ การจัดหาระบบปรับอากาศในเต็นท์พักค่ะ แล้วก็การพัฒนาระบบขนส่งให้มีความปลอดภัยแล้วก็ตรงต่อเวลา นอกจากนี้ค่ะในปีนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็จะไปร่วมประกอบพิธีฮัจญ์ร่วมกันกับพี่น้องผู้แสวงบุญชาวไทยมุสลิม เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความใกล้ชิด ความเข้าใจในภารกิจของเจ้าหน้าที่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แก่ผู้ที่แสวงบุญทุกคนที่เดินทางนะคะ จากประเทศไทยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจสำคัญที่จะสะท้อนถึงเจตนารมณ์ของรัฐบาลในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิมอย่างทั่วถึงค่ะ
ในระหว่างที่ประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ ถ้าพี่น้องฮุจญาจท่านไหนมีประเด็นปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งมายังเจ้าหน้าที่เบียซะหรือว่า
กะลาเหาะหรือปลาเหาะ
ทางเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่เดินทางมาประกอบพิธีฮัจญ์มาอำนวยความสะดวกนะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองก็จะประกอบพิธีฮัจญ์ร่วมกับทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะ
ถอยหลังแล้ว
ถ้ามีประเด็นปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งได้ทุกเรื่อง เราจะได้ช่วยกันแล้วก็ระดมกันแก้ไข